ชุดคำพูดสั่งจิต ดึงดูดเงิน ดึงดูดทรัพย์ ตามที่คุณปรารถนา ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฉันเป็นคนโชคดีทุกวัน ฉันมีโชคลาภทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโชคลาภเป็นของขวัญ ทุกๆวัน ฉันมีแต่โชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ทุกวัน ฉันเชื่อโดยไม่มีเงื่อนไข ว่าจักรวาลส่งเงินให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีแล้วโชคดีอีกเรื่องการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันปรารถนาเงินก็ได้เงิน ฉันปรารถนาทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ ฉันรักและเชื่อมั่นในจักรวาลเสมอ ฉันไว้วางใจเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันปล่อยวางกับความกังวล ฉันเชื่อมั่นในเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆทุกวัน ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภมาได้อย่างมหัศจรรย์ ฉันฝึกจิตตัวเองให้ปิติยินดีกับเงินเสมอ ฉันดึงดูดเงินทุกวี่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันได้รับโชคดีด้านการเงินทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินทุกวัน ขอบคุณโชคลาภเรื่องเงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีกับเงินทุกจำนวนที่เข้ามา ฉันได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ง่ายดาย ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความรักและปิติยินดี เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน ฉันจิตใจดีและพลังงานสูง เงินชอบอยู่กับคนแบบฉันนี่ล่ะ ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นเงิน ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นโอกาสด้านการเงิน ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ฉันได้รับทั้งเงินและทรัพย์และโอกาสด้านการเงิน ฉันขายของดีทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องการเงิน ฉันได้รับลาภลอยตลอดเวลา มีลูกค้าติดต่อฉันเกี่ยวกับสินค้าและบริการทุกวัน ฉันได้รับโอนเงินทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันดีใจฉันได้เงินทุกวัน ขอบคุณจักรวาลนำโชคดีมาให้ฉันทุกวัน ฉันรู้สึกโชคดีและขอบคุณกับโชคลาภทุกๆวัน ฉันได้รับโชคลาภแบบง่ายๆสบายๆ ฉันน้อมรับพลังแห่งการเกื้อกูลจากจักรวาล ขอบคุณความโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับโชคลาภรอบทิศทาง ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับโชคลาภเข้าทุกวัน โชคดีมีสำหรับฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่จากทั่วโลก ฉันได้เงินก้อนใหญ่เป็นของขวัญทุกวัน ฉันเป็นลูกรักจักรวาล ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันสนุกเบิกบานเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตื่นเต้นยินดีที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้เงินตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินทองสบายๆทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภก้อนใหญ่มากมายมหาศาล ฉันได้รับโชคลาภหลั่งไหลถาโถมมาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาทุกทิศทาง ฉันได้รับลาภลอยเสมอมา ฉันมั่งคั่งร่ำรวยมีโชคลาภทั้งการเงินและทรัพย์สินเงินทองมากมาย ฉันเป็นที่รักของจักรวาล วันนี้ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่สบายๆ วันนี้ฉันได้รับโชคลาภสบายๆ ฉันทำงานสบายๆแต่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างอัศจรรย์ ฉันสนุกเบิกบานและตื่นเต้นทุกวันที่ได้รับเงิน ฉันตื่นเต้นได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่จากจักรวาล ฉันยินดีกับโชคลาภเงินทองทรัพย์สินทั่วโลก ฉันได้รับโชคลาภอันประเสริฐ ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆ ฉันวางใจเรื่องการเงินที่สุด ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มากมายจากทั่วโลก ฉันเป็นคนโชคดีทุกวัน ฉันมีโชคลาภทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่แล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโชคลาภเป็นของขวัญ ทุกๆวัน ฉันมีแต่โชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ทุกวัน ฉันเชื่อโดยไม่มีเงื่อนไข ว่าจักรวาลส่งเงินให้ฉันทุกวัน ฉันโชคดีแล้วโชคดีอีกเรื่องการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันปรารถนาเงินก็ได้เงิน ฉันปรารถนาทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ ฉันรักและเชื่อมั่นในจักรวาลเสมอ ฉันไว้วางใจเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันปล่อยวางกับความกังวล ฉันเชื่อมั่นในเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆทุกวัน ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภมาได้อย่างมหัศจรรย์ ฉันฝึกจิตตัวเองให้ปิติยินดีกับเงินเสมอ ฉันดึงดูดเงินทุกวี่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันได้รับโชคดีด้านการเงินทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินทุกวัน ขอบคุณโชคลาภเรื่องเงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีกับเงินทุกจำนวนที่เข้ามา ฉันได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ง่ายดาย ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความรักและปิติยินดี เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน ฉันจิตใจดีและพลังงานสูง เงินชอบอยู่กับคนแบบฉันนี่ล่ะ ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นเงิน ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นโอกาสด้านการเงิน ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ฉันได้รับทั้งเงินและทรัพย์และโอกาสด้านการเงิน ฉันขายของดีทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องการเงิน ฉันได้รับลาภลอยตลอดเวลา มีลูกค้าติดต่อฉันเกี่ยวกับสินค้าและบริการทุกวัน ฉันได้รับโอนเงินทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันดีใจฉันได้เงินทุกวัน ขอบคุณจักรวาลนำโชคดีมาให้ฉันทุกวัน ฉันรู้สึกโชคดีและขอบคุณกับโชคลาภทุกๆวัน ฉันได้รับโชคลาภแบบง่ายๆสบายๆ ฉันน้อมรับพลังแห่งการเกื้อกูลจากจักรวาล ขอบคุณความโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับโชคลาภรอบทิศทาง ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับโชคลาภเข้าทุกวัน โชคดีมีสำหรับฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่จากทั่วโลก ฉันได้เงินก้อนใหญ่เป็นของขวัญทุกวัน ฉันเป็นลูกรักจักรวาล ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันสนุกเบิกบานเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตื่นเต้นยินดีที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้เงินตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินทองสบายๆทุกวัน ฉันไว้วางใจเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันปล่อยวางกับความกังวล ฉันเชื่อมั่นในเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆทุกวัน ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภมาได้อย่างมหัศจรรย์ ฉันฝึกจิตตัวเองให้ปิติยินดีกับเงินเสมอ ฉันดึงดูดเงินทุกวี่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันได้รับโชคดีด้านการเงินทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินทุกวัน ขอบคุณโชคลาภเรื่องเงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีกับเงินทุกจำนวนที่เข้ามา ฉันได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ง่ายดาย ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความรักและปิติยินดี เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน ฉันจิตใจดีและพลังงานสูง เงินชอบอยู่กับคนแบบฉันนี่ล่ะ ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นเงิน ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นโอกาสด้านการเงิน ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ฉันได้รับทั้งเงินและทรัพย์และโอกาสด้านการเงิน ฉันขายของดีทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องการเงิน ฉันได้รับลาภลอยตลอดเวลา มีลูกค้าติดต่อฉันเกี่ยวกับสินค้าและบริการทุกวัน ฉันได้รับโอนเงินทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันดีใจฉันได้เงินทุกวัน ขอบคุณจักรวาลนำโชคดีมาให้ฉันทุกวัน ฉันรู้สึกโชคดีและขอบคุณกับโชคลาภทุกๆวัน ฉันได้รับโชคลาภแบบง่ายๆสบายๆ ฉันน้อมรับพลังแห่งการเกื้อกูลจากจักรวาล ขอบคุณความโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับโชคลาภรอบทิศทาง ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับโชคลาภเข้าทุกวัน โชคดีมีสำหรับฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่จากทั่วโลก ฉันได้เงินก้อนใหญ่เป็นของขวัญทุกวัน ฉันเป็นลูกรักจักรวาล ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันสนุกเบิกบานเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตื่นเต้นยินดีที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้เงินตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินทองสบายๆทุกวัน ฉันไว้วางใจเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันปล่อยวางกับความกังวล ฉันเชื่อมั่นในเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆทุกวัน ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดโชคลาภมาได้อย่างมหัศจรรย์ ฉันฝึกจิตตัวเองให้ปิติยินดีกับเงินเสมอ ฉันดึงดูดเงินทุกวี่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันได้รับโชคดีด้านการเงินทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีด้านการเงินทุกวัน ขอบคุณโชคลาภเรื่องเงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันยินดีกับเงินทุกจำนวนที่เข้ามา ฉันได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ง่ายดาย ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเต็มไปด้วยความรักและปิติยินดี เงินชอบอยู่กับคนแบบฉัน ฉันจิตใจดีและพลังงานสูง เงินชอบอยู่กับคนแบบฉันนี่แหละ ฉันได้รับโชคลาภง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นเงิน ฉันได้รับโชคดีทุกประเภทที่เป็นโอกาสด้านการเงิน ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ฉันได้รับทั้งเงินและทรัพย์และโอกาสด้านการเงิน ฉันขายของดีทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีมากเรื่องการเงิน ฉันได้รับลาภลอยตลอดเวลา มีลูกค้าติดต่อฉันเกี่ยวกับสินค้าและบริการทุกวัน ฉันได้รับโอนเงินทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันดีใจฉันได้เงินทุกวัน ขอบคุณจักรวาลนำโชคดีมาให้ฉันทุกวัน ฉันรู้สึกโชคดีและขอบคุณกับโชคลาภทุกๆวัน ฉันได้รับโชคลาภแบบง่ายๆสบายๆ ฉันน้อมรับพลังแห่งการเกื้อกูลจากจักรวาล ขอบคุณความโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันเปิดรับโชคลาภรอบทิศทาง ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้าบัญชีทุกวัน ฉันยินดีต้อนรับโชคลาภเข้าทุกวัน โชคดีมีสำหรับฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่จากทั่วโลก ฉันได้เงินก้อนใหญ่เป็นของขวัญทุกวัน ฉันเป็นลูกรักจักรวาล ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันสนุกเบิกบานเมื่อได้เงินก้อนใหญ่ ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตื่นเต้นยินดีที่ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้เงินตามที่ฉันปรารถนา ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินทองสบายๆทุกวัน ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับโชคลาภทุกทิศทาง ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับโชคลาภทุกทิศทาง ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดทรัพย์ทุกวัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่แล้ว ฉันได้รับโชคลาภทุกทิศทาง ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเข้ามาง่ายๆ โชคลาภเข้ามาง่ายๆ ฉันได้รับโชคลาภเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเข้ามาง่ายๆ โชคลาภเข้ามาง่ายๆ ฉันได้รับโชคลาภเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเป็นของฉัน โชคลาภเข้ามาง่ายๆ โชคลาภเข้ามาง่ายๆ ฉันได้รับโชคลาภเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ